แม่น ปานบอกให้หนี ยามมื้อเช้าสิพาตัดต้นบักม่วงเด้อว่าซั่น ปานบอกให้หนีติ ตัดแล้วแล้วจั่งมายืนยิ้มแผ่ๆ ติ <laughs> โอ้ย ได้การเลยวะ
บ่เป็นเอาเลยแม่นบ่
เออ โอ้
เอานะ
หนุ่มหล่อแห่งบ้านสะขัว เหลืองานสุดท้ายตำแล้วจั่งมาเนาะ ยายลาวสิเอาเฮ็ดฟืน ลาวก็สิซ่อนไว้นี่ตั๊ว มาฮ้อนเลยติ ข่อยแล้วถนัดใส่ โอ้ บักม่วงกำลังอาอามเนาะ กำลังพอกินส้ม เสียดายอยู่ ตัวที่ใหญ่มาขนาดนี้ ยางมันเหนียวเนาะ เออ อันน่ะ โอ้ย พอใจหลาย เออ โอ้ มาจากย่องกันอยู่ตัวนี้ ย่องใจกัน ย่องใจกันก็เป็นพูดนะ <laughs> เออ แม่น แม่น เออ แม่นอีหลีแล้ว แม่น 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 มันออกมาฮ้อนทีหลังก็ได้ดอก เออ หมดสว่าเนี่ย ใบมันยองหย่ำบ่ได้ดิ <laughs> มันฝาดเด้ มันบ่ส้มดิ เออ แม่น เออ ซุมเป็นดอกก็มีเนี่ย มันเป็นขึ้นมาหลายรุ่นในต้นนี่ มันจะเสียดายเด้เนี่ย เออ ซุมออกรุ่นก็มีพุ้นน่ะ เป็นดอกเต็มอยู่น่ะ เสียดายอยู่
ใช้เวลาจักปี
โอ้ บ่แม่นเป็น แต่นี่มาอยู่นี่ก็ 6 ปีแล้วเนาะ แม่นบ่
ทำลายเนี่ย
ก่อนหน้านั้นอีกเด้
ทำลายจักชั่วโมง
โอ้ย ทำลายมันฮอดชั่วโมงอยู่บ่นี่แม่ ตัดมานี่แม่ ปลูกบ่ต่ำกว่า 6 7 ปี 8 ปีแล้วไปเนาะ ปลูกมาเนี่ยต้นเนี่ย ทำลายบ่ฮอดชั่วโมง ทำลายบ่ได้ยากจักเม็ด การปลูกต้นไม้นี่ เสียดายอยู่ คนมักต้นไม้เนาะ นี่นำหมู่นี่พุ้นน่ะ เต็มแล้ว ปลูกต้นไม้ไว้ หลังบ้านนี่แพงคือหยังนี่ มันร่มรื่นดีเนาะ โอ้ย